เลี้ยงในน้ำนี่รากของเขาจะเยอะมากนะเยอะเป็นพิเศษ
สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องบุญส่ง ไลฟ์สไตล์นะครับ ก็ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็ยังเป็น บอนไซมะพร้าวอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ เป็นบอนไซมะพร้าวทรง ก้นมดหรือทรงตูดมดนะครับ อีกหนึ่งต้นนะครับ ก็ ครั้งที่แล้วทำให้ชมไปหนึ่งต้นแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาทำอีกหนึ่งต้นนะครับ ก็เป็นคู่แฝดกันเลยนะครับ เพราะว่าทำพร้อมกันนะครับเลี้ยงน้ำพร้อมกัน นะครับ แล้วก็นำลงกระถางพร้อมกันนะครับ วันนี้ก็เอารากฝอยออกแล้วก็มาขัดเคลือบเงากรีดยอดตามปกตินะครับ ก่อนไปรับชมยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับนี่ครับเนี่ยคู่แฝดกับ ต้นที่แล้วเลยนะครับ ก็ ให้ชม ภาพรวมของต้นก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นราก ที่ เลี้ยงน้ำไว้ตอนแรกนะครับ ก่อนที่จะลงกระถาง นะครับเนี่ย อันนี้ก็เกิดจากการเลี้ยงน้ำเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะเอา รากฝอย เขาออกให้หมดนะครับ แล้วก็เหลือไว้จะรากเมนรากใหญ่นะครับ ก็ทรงนี้ก็ หน้ามันจะแงนๆหน่อยเนาะนะกะลาก็จะตกๆหน่อยนะครับ ไม่เหมือนต้นที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ยังไม่แตกใบจริงนะครับ ต้นก็ ยังยาวอยู่นะครับ เดี๋ยวอนาคตก็อาจจะต้องเขียงออกนะครับ หรือตัดออกนะครับเพื่อสร้างยอดใหม่นะ โอเคเดี๋ยววันนี้ไปทำเลยนะครับ ก็คือเอารากฝอยออกก่อนแล้วก็ขัดเคลือบกะลา ให้เรียบร้อยเอา รากฝอยออกก่อนนะครับ ผมจะต้องใช้กรรไกรก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ ให้ไว้
นะครับออกหมดเลย เลี้ยงในน้ำนี่รากของเขาจะเยอะมากนะเยอะเป็นพิเศษ เดี๋ยวผมเอา ตัดยาวๆก่อนเอาก่อนเดี๋ยว ตอมันเดี๋ยวค่อยเอามีดสกิดออกนะครับ
หลังจากเรา ใช้กรรไกรนะครับ ตัด รากฝอยที่ยาวๆออกแล้วนะครับ มันก็จะเหลือตอๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะต้อง ใช้มีดนะครับ ค่อยๆ เอาออก
ตอนนี้ต้องใจเย็นหน่อยนะครับ ต้องค่อยๆไล่ไป
ครับก็ ผมก็เอาออกแล้วนะครับจะเห็นราก เส้นใหญ่เส้นหลักของเขานะครับ ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็เป็นการโชว์รากนะเส้นใหญ่ๆนะเพื่อให้เห็นชัดเจนเนาะ นะ ก็ อนาคตก็เคลือบ นะด้วยแลกเกอร์นะครับให้สวยงามต่อไปเนาะ แต่ตอนนี้จะเอาไว้อย่างนี้ก่อนครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเอา นี่ครับตกแต่ง โคนต้นของเขานะครับที่เรากรีดทางเขาออกนะครับ ที่มันเป็น ชี้โดโดเดเดอย่างเงี้ยครับ ก็เอาออกให้หมดนะครับ ค่อยๆแต่งไป
ก็ แต่งโคนต้นนะ กรีด ตรงที่เราได้ทำการเอาทางออกไว้ตอนแรกๆนะมันก็จะมีโคนๆที่ติดอยู่ ตรงนี้ผมจะทำเป็น ซี่ๆไว้นะครับ ให้มันเป็นซี่ๆไว้ตัดนี่ออก เพื่อ ให้มันช่วยประคอง ต้นเอาไว้ก่อน เราไปตัดออกเลยเนี่ย มันก็จะมีพวกต้นอ่อนอะไรพวกนี้นะครับเสี่ยงที่จะ หักได้นะ ทำเป็นเส้นๆเรื่อยๆอย่างนี้ก่อน ไว้ลักษณะนี้ก่อน โอเค
เอาไว้ลักษณะนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขัดกะลาก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะสั่นสะเทือนนะเดี๋ยวมันจะหักยอด เราขัดกะลาก่อน
ตอนเราปอกใหม่ๆตอนแรกนะครับขัดไปแล้วรอบหนึ่ง มาตอนนี้ก็ขัดไม่เยอะแล้วนะครับขัดพอแค่เรียบ
โอเคครับเพื่อนๆนะก็ ประมาณนี้ครับสำหรับการเคลือบแลกเกอร์นะต่อไปก็จะตกแต่ง ยอด ของเขาเล็กน้อยนะครับ กระดัด ไปก็กรีดยอดลงมานะครับ กรีดเยื่อ ประมาณนี้นะครับ ดัดตัวนี้ลงมา มัดไว้ก่อนนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆนะครับสำหรับบอนไซมะพร้าว ทรงก้นมดอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ เอารากฝอยขัดเคลือบเงานะกรีดยอดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็ พร้อมที่จะโชว์ได้แล้วแหละเนาะวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ